สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะคะอยากนะคะ ดูดวงแบบคลิปแบบนี้นะคะ ทักจองคิวได้เลยคลิปละ 99 บาท หัวข้อละ 99 บาทนะคะ ใครอยากกดสมัครสมาชิกนะคะ คุณสามารถกดสมัครได้ทาง YouTube นะคะ 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเย็นนี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร เขาฝากบอกคุณว่า ความรักความสัมพันธ์ของเรามันจบแล้ว มันถึงทางตันแล้ว มันไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว มันจบแล้วจริงๆ มันเกินเยียวยาแล้วอ่ะ ฉัน รู้นะว่าเธอจริงใจกับฉัน ฉันรับรู้ถึงความจริงใจที่เธอให้ ฉันรับรู้มาตลอด แล้วก็รู้ถึงความเมตตาที่เธอมีให้ เธอทำทุกอย่างด้วยหัวใจจริงๆ เธอดูแล เธอใส่ใจ แต่ความรักอ่ะ มันมีมากกว่านั้นไง ฉันเองก็ยอมรับนะว่าฉันเองก็เกิดความเบื่อหน่าย จนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบ มันมีการเลิกลา มันมีการห่างเหิน เธอไม่ผิดเลย ฉันนี่แหละที่เป็นคนผิด ฉันนี่แหละที่มีความอีโก้สูง แล้วก็รู้สึกว่า ไม่พอใจกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน ฉันคิดมารอบคอบดีแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคงมีแต่ความทุกข์ มันคงไม่มีความสุขหรอก ใจจริงก็อยากไปต่อนะ อยากจะมีครอบครัว หรือถ้าเราเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย ฉัน ก็คิดนะว่าจริงๆมันก็ดี แต่ฉันก็อยากลองเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองดูสักครั้งหนึ่ง ถ้าลองหยุด ถ้าลองจบ ถ้าลองแยกกันไปมันจะเป็นแบบไหน ดีกว่ามานั่งแบบนินทาการมองกันในมุมที่ไม่ดี คือตอนเนี้ยฉันต้องยอมรับอะว่าฉันเองอาจจะไปสนใจอย่างอื่น ไม่ได้โดนของ ไม่ได้โดนคุณไสยอะไรหรอกนะ แต่ว่า มันเหมือนความเบื่อหน่ายที่มีอะมันมากอะ แล้วมันกลายเป็นอุปสรรคในความรักไปเลย กลายเป็นว่าทำอะไรมันก็ดูไม่ดีไปหมด ทำอะไรมันก็ดูไม่สดชื่น ไม่มีความสุข มันว่างเปล่าอะ อันเนี้ยฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ไม่อยากให้เธอโทษตัวเองอะ แต่ความรักอะ เหมือนมันถึงจุดอิ่มตัว มันไปต่อไม่ได้แล้วอะ ในความรู้สึกของฉันน่ะ และฉันก็อยากให้เธอเข้าใจนะ ที่ฉันพูดกับเธอตรงๆ เพราะฉันอยากจะบอกให้เธอรู้ ฉันอยากมีรักครั้งใหม่ ฉันไม่รู้หรอกว่ารักครั้งใหม่จะเป็นเธอหรือจะเป็นใคร แต่ตอนนี้ฉันไม่โอเคกับความรักที่มันเป็นอยู่ มันเหนื่อยเกินไปอ่ะ มันเหนื่อยกันมามากพอแล้ว แล้วฉันก็รู้ว่าเธอก็เหนื่อยด้วย มันไม่มีความตื่นเต้นแล้วอ่ะ ความตื่นเต้นมันได้หายไป ความตื่นเต้นมันได้หมดไปในความสัมพันธ์ มันอยู่เพราะความผูกพันนะ ฉันรู้ว่าเธอก็รู้และรับรู้ได้มานานแล้วล่ะ ว่าอะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ของเรามันไม่เหมือนเดิม มันพังทลายไปตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะฝืนกันไปทำไมอ่ะ ลองคืนความยุติธรรม ลองคืนความถูกต้องให้กับตัวเองดูไหม บางทีมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่ว่าฉันหรือเธออะ ลองอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ลองใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีกันและกันดูอะ มันจะดีไหม มันจะ work ไหม เพราะว่าตอนเนี้ย ฉันก็รับรู้อะไรบางอย่างเหมือนเธอก็ไม่ได้รักฉันเหมือนกันน่ะ หรือว่าเธอรักคนอื่นอยู่หรือเปล่า หรือเธอมีอะไรในใจ ฉันก็รู้สึกเหมือนเธอเองก็อยากมีรักครั้งใหม่ใช่ไหม หรือเธอเปิดใจให้ใคร แล้วเธอเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นี้แล้ว เธออยากไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชัดเจนหน่อยเถอะ ตัดสินใจให้มันเด็ดขาด ถ้าเธอจะไปเธอก็บอกปล่อยมือ แต่สำหรับฉันนะ ช่วงเวลาหนึ่งอะ เธอคือความรักและความสุขของฉันนะ ฉันไม่เคยลืมหรอก แล้วฉันก็รักเธอมาก รักเธอมากเข้าใจไหม คือมันคือความรักจริงๆ ตอนที่เรารักกัน ตอนที่เราคบกัน และฉันก็เป็นคนที่ชอบเธอมาก่อนด้วย แต่ตอนเนี้ย ในเมื่อความรักของเราเปลี่ยนไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไป มันก็ต้องยอมรับความจริง ถ้าเธอมีคนอื่นอยู่แล้ว ฉันเองก็สังเกตได้ ฉันเองก็เข้าใจได้ ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะฝืนความสัมพันธ์นี้อะ ฉันรู้ว่าเราเป็นแฟนกัน เราคบกัน มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคในการที่เธอเองเนี่ยไม่กล้าปล่อยมือใช่ไหม ถ้าเธอมีใคร เธอจะไป เธอสามารถปล่อยมือได้เลยนะ อย่ารั้งกันไว้เลย จริงๆอะ ฉันก็มีคนเข้ามานะ คนคนนั้นก็แบบเหมือนต้องการให้ฉันเคลียร์สถานะให้ชัดเจนเหมือนกัน คนคนนั้นก็อาจจะมีการมาอ่อยบ้าง มีอะไรบ้าง แต่สำหรับฉันน่ะ ฉันรู้สึกว่า เหตุผลที่ฉันอยากจะให้เราเคลียร์กันเนี่ย เพราะฉันก็มั่นใจว่าเหมือนเธอเองก็น่าจะเปิดใจให้คนอื่นแล้วเหมือนกัน แล้วก็ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไป ฉันขอกอดเธอหน่อยได้ไหม อาจจะเป็นกอดครั้งสุดท้ายหรือเพื่อกอดเพื่อทบทวน หรืออะไรก็ตาม แต่ฉันเชื่อว่า หลังจากการตัดสินใจครั้งนี้ เรื่องราวอะไรต่างๆ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณตอนเย็น ทำไมมันดูดราม่าจังเลยนะคะ ถ้ามันไม่ตรงกับใครนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พลังงานไพ่มันมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ ของเขาหรือว่าของคุณนะ ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีพิจิก ราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวมาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ จะมีตัวอะไรบ้าง E F Z N W M G C W แล้วก็ M ค่ะ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันอาทิตย์ วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สู้ๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย